มันว่าตัวใหญ่ครับ เอาไปอยู่
โอ้เขาไม่ให้เว้าแบบนั้น
พอ พอเราจะจับเจ้าบ่เอ่ย
จับจับเจ้านางเรามาจับแม่
อ๋อคิดว่าอยากจับมือเอ้ยเด้อ
บ่แต่โดนเพิ่นสิบ่เห็นเนาะโอ้ยจับเอ้ยบ่ได้ดอกเอ้ยบ่บ่เป็นคนนั้นล่ะจะอยู่พุ่นพุ่นเจ้าพี่ข่อย
อืม อ๋อคิดว่าอยากจับเอ้ยเด้อ
เอื้อย บ่คุณโอเล่ปานนั้นดอกล่ะเอื้อยน่ะแน่นอนล่ะเอ้ยแต่ว่าลายนี่ลายแท้
อื ม
แต่ว่ายังบ่จับเพิ่นอย่าเฮ็ด
ยันวะ มาหากันเห็นกันว่า
บ่
มันเคยเขาจับ
เนมอยู่
หาจับให้แม่จะให้พ่อจะจับที่บ่หำ
อะไรเตี้ยดาวน่ะ
ฮะ
นิ่มมาบ่เลย
มันบ่แม่นพอเฮาพอเอื้อย
เอาเฉพาะเอ้ยอยากให้ จะจับแม่จะได้จ้ะเจ้าให้จับบ่
บ่พันแล้ว
เออ
บ่
คันพ่อเจ้าได้จ้ะให้จับแม่จับบ่
บ่
หมอเจ้าอีก
แล้วก็อยู่ห่างๆเนาะอ่านก็มา เพราะเฮานี่ปะกันเลยเนาะจ่อยแม่นบ่
อ๋ออยากเนาะ
ส่งจะปีนะอืม
ถามน้องคนที่ซื้อ
บ่เป็นหยังดอกนี่ครับ
คิดว่าอยากจับเอ้ยเพ้นดอกเลยงงง่อยคือว่าได้
เออจับว่าเพิ่นว่าบายเด้บายเด้ขนาดนะพอืได้พอบายเด้โอ้พอมันบักงามเนาะคุณสูงอ่ะ
อ ม
<laughs> มีหนวด
อืมเขาขี้ลายจะเถือคนแต่ละหกเนาะ
มีหนวดว่าหำ
โดย
เออคนมาเขาเลี้ยงเขามีเมียแบบนี้แหละนี่ล่ะก็นี่ละเนาะเมียแหละ
อ๋อ
บ่มาสอเฮาเห็นบ่จ่อย
อืม เพิ่นรู้จักได้ได้ว่าเจ้ามาอยู่นี่เพิ่นยังมา
เออมีคนแถวนี่บอกบอกพูดพอดี มา
อืม
มีคนนอกบอก
คนนอกบอกไผจะบ่กินตายมาเนาะ
เพิ่นก็ซื้อเอาประคอมาให้
กินกินอะไร
อืม
อยากอะไรเนาะก็มายาม
แม่นแม่นแม่น
ดีกว่าบ่มีไผมายามเลยน้องเอ้ย
แม่พ่อขอเบิดแหละ แม่พ่อขอเบิดแหละ
แล้วเรากินเลยเนาะ
นี่ทำใส่เบ็ดในหนอง
บ่ได้
มันบ่ถึก
เจ้าเขาจำแคนอึดไปสั่งเอาบ่ได้มันนี่
คือบ่มีป่าเหมือนคือบ่มีป่าได้ปะ
มีมองอยู่ได้
อู้ มีมีมองก็คือเก่าแล้วคือบ่เห็นมันบอนมันแบนคันมันมีนี่มันสิบ๊อบบ๊อบ
ได้ป่าบ่
ใช่
อืม
อืม
นี่คนหลุดคันสีแดงมากดีเนาะ
มันจะได้เป็นคาชิบะ
เออเตี้ยบนพัน พันเห็นเบา พอแผงพันเห็นมาหรอเนาะ
อืม
คงว่าคนหวนผู้เด้ว่าคนมาเด้ พันเห็นขึ้นรถสีแดงมาดิป้าผีหามันเดียว มาพันคิวแต่แท้ว่ะ อืมเนาะนั่นนี่แล้วบ่ให้ว่าตรงเลยเนาะว่าว่าจะพังเนาะเด็ดเนาะจอยเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่นเลยได้
พันเห็นรถคันสีแดงมามาเลย เอาบางห้ามก็พันเห็นรถคันสีแดง แม่
อืมมีคนฉึกมือ
จะกินหมกโมบ่
ไปเอื่อยว่า
แล้วกินกับมือใหม่พอแล้ว
โอ้ยอาจารย์ว่าถึงเลขก็ได้จะเนาะ
จะกินแมน
ถึงเลขเบอร์อื่นก่อนสิบสี่นี่สิบสี่นี่ นี่คือบ่ชื่อทางหลังมีบ่ สิบสี่ค่ะทางหลังมัน
ทางล่างกับยังมันขายบ่เกินมันมีอยู่แต่มันมันขายบ่เกิน
เออทางหลังมันนี่ก็ชื่อได้สิบสี่นี่ทางเทิงก็ศูนย์สี่แล้วก็ จะซื้อทางหลังนี่ยำเอาทางหลังนะ
อืม
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเพ่น
ลากยัง
ก็สองคนเนาะมีแต่ผู้ชายผู้ชายมันเลย น้ำหามันไหนเตี่ย น้ำหามีแต่คนใหญ่หมดเนี่ย
อืม
คอยจับเอาไม่พอทำไมไปจับไปสิเลย ว่าได้เนาะมาทำนั่นแต่ว่ายังว่าหลายหลายเนาะ
แม่น
ไม่ให้ว่าหลายเนาะมันตรงคือเจอเห็นนั่นแหละเนาะ ไอ้โว้ยเราเอาบ่เป็นดอกว่ามันออกไปแล้วอ่ะว่ากันเดียวแต่คืนนี่แหละแปดโมงได้เอ้ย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 นอนโอ๊ย
อืม
มันออกไปแล้ว เดี๋ยวมาถึงดอกว่า มันมาบอกแล้วเถี่ย
อืม
บอกว่าไร เอาไปกินได้ไหม
อืมอืมอืม
กินได้ไหมอยากกับเรื่องนี้เนี่ยกินเลยว่าไปเลย
อืม
กินแล้วแหละเจ้ากินแล้วแหละที่โป้ก็มี
ไม่ได้เลย
กินรสเลย จนผม ว่าสิชื่อขนมเคยกินมันบ่มีหาบ่มี
เออว่านั่นแหละ
มันต้องไปข่าวเซเว่นทั้ง
เป็นไข่ได้สำสำว่าเพิ่นเขาซิงเฮาแล้วก็สิเป็นไข่ได้น้องเอ้ย
อื มเพื่อสิเจ็บปวดนั่น
กินข้าวก็ บ่แซ่บได้กินข้าวบ่ได้กินข้าวหลายมื้อเลยล่ะ
อืม
ตั้งแต่เล็กออกไปกินอยู่สองสามคำแต่เก่าเอ้ยกินหลายได้ อันนี้บ่แต่เช้าผมไปกินข้าวนะถามเขาหลาน แบบเฮาแบบ
อืม
มือได้เละอย่างอ่อนเฮาเมื่อยนี่แบบมีในซูนเด้
แม่นแม่นมีแนวชูนมีแนว
เออแล้วก็อยากแบบสมๆแล้วก็หาดยังออกเนาะ
ตอนนั้น
เออขอโทษนะจ๊ะโดยประมาทนาชื่อชื่อชื่อยาอี้มาเอื้อยเด้อแบบยาเย็นน่ะเด้เอื้อยเคยดูแต่ผ่านมาเนี่ยแต่แต่เขาเขาเอื้อย
ยาอี แบบได้ยาอี
เขาเขาดูแต่นี่เออยาตัวนี้ได้ล่ะ
ยาจนนี่เลย
เออ
เออ
ว่าอย่างฉันก็คือในยาอีก็งง
เออ เออแบบว่า ดูนั่นน่ะล่ะ
เอาได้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 
เออหากยังออกนะ
อืมอืมอืม
เด็กเขาเคยดูดยาบางหันเด็ก
ได้ได้ได้
แบบนี้ได้
จันนี่ยอจันนี่ยาอี
เออนี่
ก็งงนะไว้ ก็บ่เคยคือกันก็บ่เคยดูยาก็บ่จักกันนะ
ใหญ่
เนาะละเด็ก เล็กมันเขามาไล่อย่างเลยเอื้อยเมื่อยเด้
อื
กินข้าวบ่แซ่
ม
บเนาะ นอนกับบ่ม่วนเด้แบบเมื่อยโอ้จะเมื่อยมีเด้อเอื้อยไปยังเห็นแล้วเวียง
แม่นแม่นเพราะว่า
นอนพักผ่อนนิดหนึ่งอันได้ล่ะ
เพราะว่าเอื้อยก็เฮ็ดเวียกหนักแน่น้อยนึงก็เลยกินข้าวบ่แซ่บแน่ทำให้แบบว่า
อืม อืมอืมบ่ได้กินข้าวสองมื้อเลยนะ แต่เก่าน้ำหนักสี่หกสิบดีนี่ลงตั้งห้าสิบปลายนึงค่ะ
เหลือเท่าไหร่บัดนี้ คิดว่านะ
ยังห้าสิบหนึ่ง
ข้าวๆห้าสิบ
เออโอ้ขอโทษนำแต่เรานี่อันนี้แบบเฮาเนาะเฮาอวบแล้วมันก็ตรงใหญ่เนาะ
อืม
ตัวโตเฮาอวบได้ล่ะแล้วปฏิ ยังสี่ สิบหกสิบเจ็ดนี่อันแรกลงแห้งแท้นี่ว่ะ แต่เก่าเอื้อยอวบเด้กินหลายเด้
แม่น แม่น
จอยได้นี่ลงแห้ง
อืม
เด็กเขาเขาเขาลายเด้พี่
ผีเขาไอ้เพ่นหลาย
เออแบบกินข้าวบ่แซ่บ
อืม
เดี๋ยวเขาอยากกินในวานเนี่ยเดี๋ยวเขาไปซื้อในซ้ายเขามีเงินบอก อยากก็ไปซื้อเออ้
โอ อยากกินแต่ในหวาน
เจ้าและเอ่ยจังบอกด้วยคนอื่นเอ่ยเอ่ยบ่บอกนะ
แม่ เลยเด้อเด้อ
สบแตงทันบ่ได้เฮาคิดดูกันคนทุกข์ดูกันเนาะ
ได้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 
คนอื่นบ่ได้นะ
ขันมาแต่เช้ามาสวยแบบนี้มันก็บ่ได้กินได้ในหวานอะไร
บ่ เออบ่ยายยังบ่เป็นหยังล่ะ
<laughs> มันนะมันบูดนะกลับมามันก็บูดทิ่มซื่อ
น้ำส้มบ่น้ำหวานบ่ก็อยากไปใส่
อื
ของเฮากินแต่ข้าวแดงนี่เขาคอกินโลได้
ม อืมได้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 เถื่อหน้ากัน
เออบ่ว่าลายดอกล่ะ
นี่แหละแต่เล็กๆน้อยๆนี่แหละก็บ่ได้ว่าหลายนะ
ยานี่ต้องให้เขาดูดมือได้
อืม
แล้วเฮาไต่นะให้เขาดูดเฮาดูดนี่นะแล้วก็แล้วกันดอกบัด ถามดูดแล้วนั้นไม่ใช้ยาดูด คอยอยากป้าแล้วคอยยังเป็นไข่นี่นะจำคนน้ำไล่ก็คงมาเป็นไข่ดอก
อืม
คอยขี้ข้าแน่นอนคอยเฮ็ดเวียกมากูจะนอนค่ะมาเดี๋ยวอาบน้ำกูก็นอนเนาะ
อืม
คนผู้หญิงมันเมื่อยเนาะ
แม่น
เออแต่เที่ยวก็ตัดใหม่อยู่พุ่นมัน มันดอนมันสตาร์คนนั้นตัดอีกคนดอนปึ้งถือก่อนได้เขาบ่ให้เฮ็ด แต่คอยบ่มีนะ
อืม
คอยยังว่าคอยบ่มีเด้ เขาบอกตัวเด็กเขาก็บอกเด็กเด็กสาวสิ
แม่น
ของคนอื่นซื้อมันก็บอกคนดีๆได้ละว่ะ ที่ชัดสื่อเขาบอกได้ละแต่เฮา
แม่นแม่น
ว่าลายเด้อ
อืม
เล็กไทยเห็นเห็นตกมาเด้อถึงสิบห้าสิบหกมันก็สิบเลยเนาะ
มันนี่
มันก็สิบเอ็ดเนาะ
สิบเอ็ดตัวมันนี่
เออสิบสองสิบสามสิบ สี่เป็นไทย
นี่สี่นี่
เมื่อวานนี่เลขบ่ได้ออกกับเมื่อวาน
เออ
บ่ฮู้ว่าเป็นวันหยัง
มานี่มานี่เนาะเออวันผู้ยิ่งวันผู้ยิ่ง
เมื่อวานนี่ฮะบ่
วันจันทร์
เออ
วันจันทร์น่ะนะเขาบ่จักนะ
เออ มานี่ออกหันคาน
มันสิออกวันค้านติ
อ๋อกระทามกันเลยเดี๋ยวกระทามเลยมานี่
ไผสิจักเนาะย่าน
ถามมึงเด้อ
<laughs> คอยออกบ่ฮู้จักกันนี่อันนี้นะ
เอากระทามหาเนาะถามว่ามือไม่ได้เข้าคานเลยวันนี้เข้าความในวันนี้
อืม
อืม
วันวันผู้ยิ่งเลย
ยันว่าเขาเว้นมาออกวันพุธเลยก็บ่จัก
เออบ่จักแน่นอนเนาะบ่พูดแล้วล่ะเออน้อยน่าจะไปเมืองเด้อล่ะเออ
น้องก็บ่ฮู้คือไปถามเขาอยู่เมื่อวานนี่ว่าเลขออกบ่เขาว่าเมื่อวานนี่เลขบ่ได้ออกมีแต่ออกแต่เลขเวียดนั่นแหละเขาว่า
เออเวียดมาว่าเด้หกโมงห้าโมงสี่โมงสามโมง
หลายพอเลขเวียดงง <laughs> ปวดหัว
เนาะทางเรื่องสิเดียวแต่มันแต่เก่าก็เล็กเวียดบ่ได้คายเนาะบางหันเนาะ
แม่นแม่น
ตอนน้องยังหน่อยเนาะ นี่แต่เล็กลาวบ่ สุดเขาสิเอาเงิน เขามานะ เล็กลาวมาเนาะ
อืม
หัวพวกหัวเลยแหละอันนี้มันโสดเล็กเวียดเด้มันเลย เดียวบ่เป็นไหนเนาะ
แม่น
ว่างั้น
มีเด็กไทยนะ
มีแต่ มีแต่เหล็กไทยเหล็กไทยก็โดนเนาะเตี้ยจังออกเนาะ
แม่นแม่น
โดนอันนี้แต่เก่าเขาบ่ได้ขายเหล็กเวียดนะ คนจะจับก็จุนเจ้าว่า จะได้เมื่อ
อืม
มึงคนพันเขาอยู่บนแดนผีเยอะมาดิ ขอไปยาเนาะเป็นหนักมาเลยแม่งู
โอ้มันเป็นผีเนาะ
กินหนักไว้ได้เด็กมันเห็ดเจ้านะเตี่ย
อืม
น้องหาบัตรผันเนาะโอ้ยเอือจะไปทางไหน
อืม
พยังบูหูอาจารย์ดอกเขาวันเละลอยก็บนแม่นเด้อนักแน่นเอื่อยนะ
แม่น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 เชื่อเชื่อ
เห็นบอกคอยบอกจะแต่ละเถื่อมันผิดพลาดเจ้าแต่จะเอาบ่มีเงินนำมันซื่อๆควันคือ
แม่นคอยเอาบ่คอยเป็นก็บ่มีเงินนำแน่
ควันถือกันแล้วผู้อื่นบ่ได้ได้ด้วย บอกต้องเรียก ได้ถือคือสันชัยเนาะ สันชัยมาเอาพ่อตัวหนองจับสกินมันจะรถกระบะมาจอดอาหารผู้ จริง
แต่เก่าเขาดูทาง
แม่น
มันจอดในเพื่อน ตำรวจหมวกขาวมาหมดทุกคนเลยสำหรับสวรรค์มาเก็บ
อืม
แต่ก็ชินี่ไง อย่าเน่ใจสิมันมีขี้มา วันนั้นเด้ เคยนอนกับลูกแล้วนี่คนห้องเลยที่อ่ะ
อืม
ห้องโวนโวนโวนก็เดี๋ยวมันจะลงมานี่เนาะแลนขึ้นเฮือนหลังนั้นเฮือนหลังนั้นห้องขึ้นไปเนาะ มานะแม่แม่ผู้ป้าวะนะเขาก็คิดดูไอ้พวกทหารตำรวจเด้
อืม
หลัดขึ้นไปจากนั้นคน หรือว่าพี่บ้าหรือพี่บ้าหรือพี่มานะบุญกับมันบลงชายนี่พูด
คนผีบ้า
อืม
มันไปทางนั้นเนาะเออไป
เนาะ
โหงโอ้ยบักแหงหลบไปหลบมาโอ้ยอยู่ได้ได้เด้อว่ะ
มีสองคน
เฮ็ดเด้อ
อืม
จะมาบ่เอาก็ขาดใจ นอนบ่เป็นหลักเป็นพันนะปะสำเร็จมีเงินเดี๋ยวเอื้อไปมาสักปะ
แม่นนั่นแหละ
มาอยู่ในดงในป่าเขาเป็นผู้หญิงเด้เนาะเอ้ยใครแต่เอื้อนละงานเขาดีอยู่ไกลกันนะ
อืม
มาแม่แม่ผู้ป้ามาพี่นะมานอนพี่ว่ะ เขา จะไปนอนครอบครัวเขา เรือนเขา
แม่น
ที่แต่ก็มานอนนี่โสดกับน้อง บ่แต่อยู่ผ่านหลังมันก็บ่ได้เป็นบัดนี้น้องฮะฮะก็เลยยินเนี่ยนะน้องพี่นึงก็เลยยินตัวหนึ่งฮะ
อืม
มันอยู่บ่ได้เนาะมันก็ขวางเนาะ
แม่นแน่
หกกว่ากว่ากว่าโอ้พระจุบยันขึ้นแต่ตัวแต่แคนเท่าน้อยนี่ไปนั่น
เขากำลังที่น้อง
ลังที่นอนนอนในค่ำมาแล้วมันยังนอนเลยเจ็ดเป็นโมงนี่แหละ
ตอนประมาณจักโมง
โมโห
อ๋อ
บ่นะฮะห้าโมงเจ็ดโมงนั่นแหละเนาะ
เจ็ดโมง
อ๋อได้ยินเสียงเขาห้องก็กลัว
อืมห้องกว่ากว่ากว่าก็เป็นผู้ชายจะเป็นผู้หญิงก็บ่ยานน้องน้องเอ้ย แทงได้
อืมเขาเห็น
ชีวิตแต่ชีวิตใดชีวิตเอื่อยนะ
แม่น
มันมันบ่มีเสียงดังก็เลยบ่ลง
มันบ่เคยเห็นดอกกับเฮามีหัวไหนมันบ่เคยใครมาจักเถื่อนั่นนี่แต่เฮาได้ยินอยู่เทิงเฮาย่านน่ะเด้น้อง
อืม
ขึ้นพาวคนใหญ่เนาะมันหลายคนนานขึ้นไปกับน้อง กำลังน้องนอนดึงแขนน้องไปกุ้ยหลังใส่หลังน้อง มันบ้าได้เอื้อยเป็น
อืม
ย่านนะเด้จักบ่ย่านเจ้าก็ได้
จัก
ก็จักไปจะไปอยู่โลแหละเขาก็ตัดออกก็ว่าเอ้ยมีเฮือนมีซานเลยเด้เขาเบิ่งในคลิปนะ
อืม
มาอยู่หยังน่ะนี่เนาะคนเฮามันอิจฉากันกันนี่
แม่นแม่น
มันสิซื่อว่าบ่จะเอาไปย่าน
ย่านนั่นแล้ว อยู่แบบนี้มันอยู่ในป่าในดงขชำกลางป่ากลางดงเลย ไปพุ่นกะ มีหนทางเข้าไปพุ่นบ่
อืมมันก็ทางลักลักสิบสองนะคะมีบ้านคนละเตืออยู่กลางๆแต่ละนี่เสียงคนห้องนี่ก็ยานน่ะเด้
อ๋อ
สมองห้องเขาเอื้อยก็บ่ยาน
แล่นไปหัดกะฮอดบ้านคนบ่
อืมเหาะในหน้าเขาเอื้อยใหญ่จักกันเอื้อยหมดแหละคนแถวนี่
อื
จักกันแหละชวนไปจักกันนี่
ม ไปพุ่นกะชุดพุ่น
อืมเพราะว่าอย่างนั้นแหละท่านี้แหละ
อืม
ถามเบิ่งบ่ได้มาก็จื้อเอื้อยเด้อบอกแล้วนะซื้อทางล่างนี่เขาจะขายทางล่างเจ้าชื่อว่าเป็นเจ้าชื่อลักแป๊ดทางล่างเขาขายลักทางล่าง เออซื้อหารก็เจ้าขายเขาเออไปสั่งขาย บ่แม่นเขาจะถูกเขาเล่มใหญ่แซกเหีย
แม่นนั่นแล้ว
อือตัวใหญ่เหียเด้อแซกมันนั่น
ตะกี้ได้อีแม่แม่ถือได้
ถูกสามโตก็เจ้าถือผากสิบ่ให้เงินจะมันเหียนะ
อืม
แซกเหียนะ
อืม
เขาขายเอาเองนะเขาเขารวยนะ อืม ในหารปุ่มมาก็เอาเลยนะสามโตนะ
แม่นนั่นแหล้ว เขาก็ได้เงินแล้วเนาะ
เออได้แล้วเขาเขาได้กินเนาะ สามโตจะว่าเท่าไรหูเลยสิพัน อืมหลายจังเลยได้
ฮอดบ่อันแม่หกตุลา
หูสิพัน
พันหนึ่งเท่าไหร่จ้ะ
วางหานเนาะเตรียมมันถึกเนาะ
แม่นบางหาดมันก็สิน้อยกว่าคือคือคุมื้อนี้
แพงเลยเนาะเดี๋ยวนี้
พันหนึ่งเท่าไหร่บัดนี้
สามพันห้ากีบเนาะจ่อย
อืม
ปะ
วางหานเยื่อนี่เจ็ดแสนแล้ว
แล้ว แล้วบ่อ่ะ แล้วบ่สี่ห้าแสนประมาณนั้นแหละ
เออโอ้จักเงินเราลูก เขามาแต่เรื่องใจหน่อย
สิบกับสาม
มาเพิ่มแต่แต่ที่
สิบ
เนี่ยมันจะเราก็ใหญ่หนึ่งเนาะสิบ
สามพันห้า
อืม
เอ็ดเลยได้ปีหน้า สิบเอ็ดแหละ
หรือสาม
ว่าแม่นบ่มีดอกเครื่องเออใบนุ่งมันเปื้อนเอ้ยการสัก
อืม
นี่ตัวโตงามๆเอ้ยผับเมียนนุ่งนี่ต้องหน้าตานุ่งสิแหละ มือได้เปื้อน ตัดพื้นกับเมื่อยบุญมือแตกมาเลยบุ
แม่นนั่นแหละ
เอ้ย
แม่นแล้วตัดพื้นตัดดัว
นั่นหนู
เพื่อสิได้เงินเขา เพื่อสิมาได้เงินก็ต้องจูด
สิจูดเพื่อสิขวัดเพื่อสิเบิงอืม
เดี๋ยวเข้ามา
แม่น
อะไร
เดี๋ยวมา
แม่อยู่นั่น
ยังว่ามีน้องไหนถ้าเจ้าอยู่คนเดียวนี่โอ้ย
เออแห้งเย็นเออแห้งเย็นแล้วเอ่ยคนคนมาเงาจำเด้
เจ้าสิเฮ็ดนี่นะบ่แม่นนั่งเจ้าสิไปทางใด
เออบ่ไปนั่งกระเดอยู่นี่แหละทำมาแล้วก็เลี้ยหน้าเลี้ยหลังหยาดเลยใครได้น้องปากนำ
นั่นแหละก็ยังว่ามีน้องฝากน้ำ
แล้วเอื้อยก็อยู่เอื้อนยังเอาเมื่อเลยเด้อ่ะเห็นน้องตากแดดลายน่ะ
กันว่าเจ้าอยู่ผู้เดียวให้คักแล้วโอ้ยสะมอยสะมี
เออเอื้อยอยู่ผู้เดียวก็สบายได้ล่ะเห็นยังเขาเคยเขาก็หนีเด้ หนีเลยได้
ก็ก็ก็แก่คือพระเจ้าบ่มีคนเว้านี่แล้วอยู่ผู้เดียวก็ สลืมสลืงว่าอยู่ใช่ดิในกินมีแต่เสียงนกเสียงหนู
เสียงงูมันออกซะที
อืม ได้ยินเสียงนกนั่นแหละคือกลางเว้นแบบนี้แหละบ่มีน้องอยู่กะเจ้าสิปากน้ำไผกินหยังกะ
แม่แหละตอนว่า
บ่แซ่บแล้วจะอยู่ในไหนคนเดียวอยู่บ่ได้อีก
นี่ นี่จอย
อืม
ตอนเด็กงูออกเนาะเอ๋พันว่ามีผู้ชาย เอาชิ้นไม้ไม้เอื้อยชิ้นลายมาเลยนะฮะ
อืม
เด็กพันมาเด้หลังหัวเละกันเด้
อืม
ซื้อรถมาเอ้ยซื้อพอได้ใส่น้ำมันรถมา
แม่นแน
ยังว่าเออคนเฮา
่ อยากลองเบิ่งคือกันนั่นแหละ
เออปล่อยมันออกก็บ่ได้เนาะ
แม่น
ใครทำมันก็บอกไปสลัดอ่ะ เท่านั้นล่ะบ้าบ่มีหยังมันบ่ล่ะ
อืม
นั่นแหละ
ยัง
ง่ายเลยน้อง
ว่าแม่กบคือสวย
เอามันอยู่ในกิฟเนาะเฮ็ดเฮ็ดได้ก็ได้แหละโทรทัศน์
ฮะ
กบสวยหนา
ก็ชนะ
อ๋อแบบเขาเขาในโทรทัศน์
อ๋อ
โทรศัพท์
เบิ่งในโทรศัพท์โอ้ย
มันช่วยนะ
นอนเชื่อนาเจ้าเคยเห็นนี่
ฉันนี่ได้เนาะกบนี่
อืมเจ้าของมันบอกว่าช่วยหนา
เนาะล้างหนาวเสร็จแล้วยังจะกินแค่นอกบนี่เนาะแม่นบ่จอยเป็นบ้าบ่ได้โลกเนาะปีนี้ฮะ
แม่น
กบก็สวยหนาเป็นก็ยอม
<laughs> คมสนาไปหมดคนที่จำได้ติ
อืมเนาะสิว่าได้ๆอันนี้มันจังแหลงเนาะจอย
อืม